ปิ้งกระดูกข้างหมู กระดูกข้างอ่อนๆ มีกระดูกน้อยเดียวตัวอ่อนๆ กัดแซ่บๆสิกินกับตำหมักแตงกับตำมะเขือ อาหารเที่ยงมื้อนี้ กินกับข้าวเหนียว ตำมะเขือ ในเรื่องใส่จักแปดหน่วย หกแล้วติหั่นห้าหก กินแล้วมักมักแตงพวกเจ้ายังบ่ทันได้อันนั้นเสือฝักเสือมัน
มันบ่ยากอ้าปากหน่อย
เบิดเดียว หน่วยซีนที่เย็นวะ
อืม
อัน
แบบนี้ยางออกมาหายางไปป่าที่อยู่นี่
ได้เรื่อง
ไปอีกจานหนึง
ใส่น้ำปลา
น้ำปลา
ไปที่ดอกบ่
ขอน้ำปลา
ต้องเบิ่งให้โง่
เฮ็ดว่าเบิ่งทรงต้องบ่เผ็ดให้พวกมันสีมันบ่เผ็ดหรอกนะ
เว้าได้
เอ้ยอีหลีวะ
อืม
เผ็ดปะโถสิ
บ้านอยู่ที่
โอ้ยไม่ป้าบ่เห็นบางมื้อเช้านี่ไปซื้ออยู่วัดแห่งเผ็ดก่อนเมื่อวาน
เออมีน้ำหมวกนะอยู่วัด
อยู่วัดนั่นแหละแม่งบ่กินกินก็คือเล็กนั่งเฮ็ดแต่ว่าช่วงนี้เสาร์ มักเล่นก็บ่ให้เรือกินกุ้ง
เจ้าบ่กินบักเล่นเลยบักเล่นบักเอิกบ่กินได้สแตงโมกิน
บวนออกไปนอก
กินนะเผ็ดบ่กล้าซีมเฉยบ่
ชิมบ่
ฮะเจ้าสิบ่บ่ซีมอีโตนอีโตนคนซีมหั้นนะบางคนคือว่าสิเผ็ดมันเฮ็ดคือว่าสิเผ็ดวะเจ้าคือซีมเจ้าคือบ่ให้แตงโมซีม
โอ้แซ่บ โอ้ยก็ย้านเขาบ่รู้รสชาตินี่แหละ
เอาซีมแม่แตงโมบ่เผ็ดพอบ่ใส่สิบหน่วยแม่นบ่วะบ่เผ็ดว่าพอดี
ใส่แล้วว่ามักเล่น
เด้ใส่แปดหน่วยบ่ใส่หลายมันสิเอิ้นเลอเอเล่ได้แล้วไป
ได้แล้ว
จกจกไป
<laughs>